อีกหนึ่งแคคตัสที่น่าทำขายเพื่อสร้างรายได้เสริมหรือว่าสร้างอาชีพนะคะ วันนี้นกจะมาขอแนะนำ โลบิเวียแคคตัส มีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยววันนี้นกจะมาขอเล่าขอแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัว นี่เป็นโลบิเวียไม้กราฟที่บ้านของนกนะคะ เมื่อเราเลี้ยงแล้วเขาออกหน่อมาแบบนี้ เราก็สามารถนำหน่อนะคะ มาทำจำนวนเพื่อที่จะไว้ขายหรือทำจำนวนเยอะๆก็ได้ค่ะ ปัจจุบันนะคะเราสามารถจะขายเป็นหน่อแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะนำไปชำให้มีรากแล้วขายก็ได้ หรือเราจะทำเป็นไม้กราฟก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าทำได้หลากหลายเลยค่ะ ยิ่งนะคะ ถ้าต้นไหนมีดอกสีสวยๆ แปลกๆ หายาก ก็จะยิ่งเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ สำหรับต้นนี้นกเด็ดหน่อออกหมดเลยนะคะ เพราะว่าหน่อได้ขนาดแล้ว ถ้าเราเด็ดออกแบบนี้ เดี๋ยวต้นแม่เขาก็จะแตกหน่อออกมาใหม่ค่ะ เมื่อเด็ดหน่อออกมาแล้ว เราจะขายแบบนี้เลยก็ได้ หรือจะนำไปกราฟก็ได้ กราฟยังไง เดี๋ยววันนี้นกก็จะมาสาธิตวิธีการกราฟโลบิเวียให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สำหรับใครที่กราฟยังไม่เป็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกกราฟโลบิเวียไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้นกจะเลือกเป็นตอสามเหลี่ยมนะคะ เป็นตอที่ส่งเร็วนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่สูงมาก ส่วนตัวนกก็คิดว่าสามารถส่งโลบิเวียได้เร็วด้วยนะคะ โตเร็วนั่นเองค่ะ ที่บ้านนะคะ นกก็จะกราฟโลบิเวียกับตอนี้ซะส่วนมากค่ะ หรือบางท่านจะใช้เป็นตอแก้วมังกรก็ดีเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็จะปาดส่วนยอดด้านบนของตอค่ะ เพื่อให้เห็นท่อน้ำเลี้ยง ปาดด้านข้างออกมาไม่ให้น้ำยางของเอ่อของตอเนี่ยค้างอยู่ตรงกลางนะคะ จากนั้นก็ปาดที่หน่อที่เราเด็ดมาเมื่อกี้ค่ะ ให้เห็นท่อน้ำเลี้ยง ปาดให้แผล เอ่อเรียบเสมอกันนะคะ ถ้าครั้งแรกเนี่ยยังไม่เรียบก็ปาดให้เรียบเสมอกันค่ะ เห็นท่อน้ำเลี้ยงแล้วนะคะ ประกบนะคะ ให้ท่อน้ำเลี้ยงตรงท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ส่วนที่ดูกลมๆเหมือนวงแหวนนะคะ ให้เขาอยู่ตรงกันแล้วก็ กด เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศของยางนะคะ ของยาง ของยางแคคตัสกับยางตอนั่นเอง จากนั้นก็แปะเทปใสลงไป กดนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะสำหรับเทปใส ถ้ากดแรงเนี่ยจะทำให้ไม้ของเราเนี่ยช้ำนะคะ สิ่งสำคัญสำหรับการทำจำนวนนะคะ ก็คือเราอยากที่จะทำให้เขาโตเร็ว แล้วก็แตกหน่อได้เร็ว เพราะฉะนั้นนกก็จะไม่ใช้ตออื่นค่ะ ก็จะใช้ตอสามเหลี่ยมนะคะ ตอบลู ตอหนามดำนะคะ เขาก็จะส่งช้าแล้วก็มีราคาสูงไม่เหมาะกับการนำมากราฟโลบิเวียนะคะ ส่วนตัวนกคิดว่าตอสามเหลี่ยมเนี่ยเหมาะที่สุดแล้วค่ะอันนี้ก็คือนกมองในมุมมองของต้นทุนนะคะ แต่ก็คือสามารถใช้ได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะกราฟก็เดี๋ยวเรามาชำหน่อกันค่ะ เลือกกระถางสองนิ้วนะคะวันนี้ แล้วก็โรยหินก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟนะคะ จากนั้นก็ใส่ดินปลูกแคคตัสลงไปแบบนี้เลยค่ะ ดินก็เป็นดินสูตรปกติที่ใช้ปลูกแคคตัสนะคะ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสเพื่อเพิ่มสารอาหาร แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีกันเพลี้ยแป้งกันแมลงค่ะ วันนี้นกชำในกระถางสองนิ้วนะคะ ก็จบเลยเราไม่ต้องย้ายไปย้ายมาค่ะ เมื่อรากเขาเดินดีก็สามารถนำไปจำหน่ายได้นะคะ ที่การชำก็วางลงไปได้แบบนี้ค่ะ หมุนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็โรยหินโรยหน้ากระถางค่ะ หลังจากนี้นะคะ คอนเซปต์สำคัญเลยก็คือ เราก็จะตั้งวางไว้ในที่ที่แดดรำไร น้ำน้อยๆนะคะ ไม่ควรตั้งวางไว้ในที่ที่มืดนะคะ อันนี้รากก็จะมาช้าแล้วก็เกิดการเน่าก่อน และก็ไม่ควรตั้งวางไว้ในที่ที่แดดจัดเกินไป เขาก็จะฝ่อไปนะคะ รากก็จะไม่เดินเหมือนกันค่ะ การชำหน่อนะคะ ระยะเวลา หกถึงแปด เดือนเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำไปจำหน่ายได้ บางต้นก็อาจจะได้ดอกแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ดอกของเขาเนี่ยมาเร็วกว่าการเพาะเมล็ดค่ะ การเพาะเมล็ดเนี่ยก็จะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ปีถึงจะได้เห็นดอกนะคะ ส่วนไม้กราฟแบบนี้นะคะ ใช้เวลาในการกราฟ ห้าถึงหก เดือนเนี่ยก็สามารถเห็นดอกแล้วนะคะ ขนาดก็จะโตไวมากนะคะ บางต้นเนี่ยมีหน่อพร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าโตเร็วมากๆสำหรับการนำไม้กราฟนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ไม้กราฟเราสามารถนำมาขายได้ตั้งแต่อายุ สามถึงสี่ เดือน ถ้าเรารู้สีดอกนะคะ แต่บางต้นเนี่ยเราก็ต้องปล่อยให้รู้สีดอกก่อนนะคะ เราถึงจะนำมาขายได้ เรียกได้ว่าไม้กราฟเนี่ยสามารถทำจำนวนได้เร็ว เห็นสีดอกได้เร็วนะคะ แล้วก็สามารถทำขายได้ง่ายนะคะ ราคาขายนะคะก็ขึ้นอยู่กับสีดอกที่หายาก เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไป ถ้าสีไหนหายากนะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกค่ะ บางสีที่เคยเห็นนะคะ สองถึงสามร้อย ก็มีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เป็นแนวทางที่นกนำมาเล่านำมาแชร์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนกได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ